จำนวนนับ1 ถึง 100
อยู่ไหนนะ
นั่นน่ะสิจ๊ะ หายากจังเลย
ต้องหาให้เจอก่อนพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะ แย่จัง
เอ นั่นพี่น้องกระรอกกำลังหาอะไรกันอยู่นะ เราเข้าไปดูกันใกล้ๆดีกว่าค่ะน้องๆ
พี่ๆกระรอกทำอะไรอยู่ล่ะคะ
เราสองคนกำลังหาถั่วกันอยู่จ้าน้องหนอน
ใช่ใช่เราต้องหาถั่วให้ได้100เมล็ดก่อนเย็นนี้นะจ๊ะ
ทำไมถึงต้องหาไปเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะคืนนี้เราจะมีเพื่อนๆมาหานะสิจ๊ะ
เราสองคนก็เลยออกมาหาของกินให้นั่นเอง
อ๋อ หนอนเห็นเมล็ดถั่วอยู่ใต้ต้นไม้แถวนู้นเยอะแยะเลยค่ะ พี่ๆลองไปดูกันสิคะ
ขอบใจน้องหนอนมากนะจ๊ะ
ขอให้พี่ๆโชคดีนะคะ
ว้าว มีถั่วเต็มเลย
เรามาเก็บเมล็ดถั่วกันดีกว่านะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80.
81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
เย้ ได้เมล็ดถั่วครบแล้ว
เรากลับบ้านกันเถอะกระรอกแดง
จ้า ไปกันเถอะ
เลือกตัวเลขฮินดูอารบิกให้ตรงกับภาพที่กำหนด เลือกตัวเลขไทยให้ตรงกับภาพที่กำหนด
เลือกตัวหนังสือให้ตรงกับภาพที่กำหนด เลือกตัวหนังสือให้ตรงกับภาพที่กำหนด
เหลือเมล็ดถั่วอยู่เต็มเลย เอ๊ะเราจะทำอย่างไรกับถั่วพวกนี้ดีละจ๊ะกระรอกน้ำตาล
เราเอากลับไปเก็บไว้ในโหลกันดีกว่าไหม
ดีเลยจ้า
ตอนนี้พี่กระรอกเก็บถั่วใส่ในขวดโหลแล้วครับ น้องๆมาดูกันนะครับว่าพวกพี่กระรอกเก็บถั่วไว้ในขวดเป็นจำนวนเท่าไหร่บ้าง หาจำนวนเมล็ดถั่วในขวดโหลกัน มีถั่วในขวดทั้งหมดเท่าไหร่
หาจำนวนเมล็ดถั่วในโหล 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 หาจำนวนเมล็ดถั่วในโหล
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เลือกคำตอบให้ตรงกับภาพที่กำหนดไว้
กำลังสนุกอยู่กับจำนวนนับ1 ถึง 100 กันอยู่เลยใช่ไหมเอ่ย น่าเสียดายที่เวลาของเราหมดลงแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะน้องๆ ครั้งหน้าเรามาสนุกกับตัวเลขกันใหม่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ